อยู่เพื่อนหลังหนึ่งมีเตานำซาที่มีมูลนาสูงเพราะเป็นเตานำซาที่ปั่นมาจากดินสนิทพิเศษที่สุดด้วยคว้วทีวาเตานำซ่านั้นมีมูลนาสูงและทนุถนอมที่สุดจึงจับว่างเอาเตานำซ่านั้นไว้ทึงหัวเตียง มีอยู่คืนหนึ่งเจ้าคล้องเตาน้ำซ่านั้นด้วยความบอนมัดระวังได้เพอเอาแขนไปปัดเอาฟ้าเตาน้ำซ่าตกลงสู่พืน้นเหตให้เจ้าค้องเตาน้ำซ่านั้นมีอารมณ์อยากหายและเจ็บใจที่สุดในเมื่อคิดว่าฟ้าเตาน้ำซ่าตกแตกแล้วจะเก็บเตาน้ำซ่านั้นไปเบิงให้เจ็บใจเหตหนัง เมื่อคิดดังนั้นแล้วจึงตัดสินใจจับเอาเตาน้ำซ่านั้นโยนออกไปทางปองเอียงพ่อตื่นเศารขึ้นมาซ้าขคนั่นได้ตื่นนอนและลุกออกจากเตียงนอนปรากฏเห็นว่าฟ้าเต่าน้ำซ่าที่ตนเองเหตุตกเมื่อคืนนี้ย่างคงสภาพง่ามเหมือนเดิมเพราะว่าฟ้าเต่าน้ำซ่านั้น ได้ตกลงใสเกิบนุ่มๆที่อยู่ขางเตียงนั้นเมื่อเป็นแนวนั้นแล้วไสา้าคนนั้นก็ยิงเจ็บใจขึ้นกลัวเก่าเลยตัดสินใจกระโดดเหยียบพร้อมทั้งกระทืบฟ้าเต่าหนังซ่านั้นแตกมุนละเอียดพอตอนสวยข้งมือนั้นไส้เขนั้นได้ย่างออกไปนอกบ้านแล้วปรากฏเห็นว่า เต้านำซาทีตนเองย่นออกไปนอกวงเอี่ยมนั้นแมนใด้างอยู่ทั้งงาใหม่และก็ย่งคงสภาพง่ามเหมือนเดิมเรื่องบางเลืองเฮ้าบก้วนตัดสินใจไปโดยพละการเฮ้าก้วนยุดนิ่งพร้อมทั้งพิจารณาไต่ตรองอย่างละเอียดเพราะเรื่องบางเลืองอาจบ่ใดเป็นเหมือนดังที่เฮาเห็นและเข้าใจ ความวุ่มวามและอารมณห่อนมันก็เปรียบเหมือนปีศาจ้ายที่คอยทําหายเห่าอยู่ตลอดฝึกให้เห่านั่นเป็นค้นใจเย็นแล้วคอยตัดสินใจเหตุยั้งลงไปนั่นก็คือวิธีของคนสลาด